อู้พอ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  หมุนถอยหลังครับถอยหลังหมุนไป หมุนไป
เฮ้ย
หมุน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 
มันโบกเป็นเปล่าวะ
พอพอ หมุนหน้าหมุนหน้าหมุนหน้า
โบกอะไรของมันวะ
นั่นนะสิ เดี๋ยวฉันจะด่าให้ นี่
เดี๋ยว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 ก่อนคุณ
คุณจะมาห้ามฉันทำไม ไม่เห็นเลยไงว่ามันโบกรถแย่แค่ไหน
ผมเห็นแต่คุณใจเย็นๆก่อนเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง
หมุนถอยหลังครับ หมุนถอยหลัง หมุนถอยหลังไปเลยครับ หมุนถอยหลัง อู้ พอ
นี่ เมื่อกี้คุณจะมาห้ามฉันทำไมอะ
ผมว่านะ ยามคนเมื่อกี้ เป็นประธานบริษัท
ฮะ นี่คุณจะบ้าเหรอ ก็เห็นอยู่ว่ามันเป็นยามโบกรถเนี่ยมันจะไปเป็นประธานบริษัทได้ไง
เอ้า คุณไม่เคยดูละครคุณธรรมเหรอ ว่า ประธานบริษัทเนี่ยชอบปลอมตัวเป็นยามเพื่อมาลองใจพนักงานที่จะมาสัมภาษณ์งานไง แล้วผมว่านะ ยามคนที่ คุยกับผู้ชายคนเมื่อกี้เนี่ย เป็นประธานบริษัท ส่วนคนที่รับสูตรไปเมื่อกี้อ่ะ เป็นยามตัวจริง
ก็จริงนะ ยามที่ไหนจะผิวพรรณดีกว่าประธานบริษัท
ใช่ไหมทีเนี้ย คุณเชื่อผมยัง
ฉันคิดอะไรออกล่ะ
สามล้าน จริงๆเป็นสี่ล้านก็ได้นะครับผมไม่ติด ได้ครับงั้นเป็นสี่ล้านแล้วกันนะครับ ครับผมขอบคุณมากครับ เอ่อครับมีอะไรให้ช่วยไหมครับ
อ๋อ เปล่าหรอกครับ ผมแค่จะเอาของกินมาให้นะครับ
ของกิน ให้ใครเหรอครับ
ให้คุณไงครับ ทำงานเป็นยามเนี่ยน่าจะเหนื่อยนะครับอ่ะผมเลยเอาน้ำมาให้ครับผม
ไม่ได้มีแค่น้ำนะคะ นี่ค่ะ ขนมด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ พวกคุณนี่ใจดีจริงๆเลยนะครับเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ของแค่นี้เอง ปกติเนี่ยเราสองคนชอบช่วยเหลือคนที่ลำบากกว่าอยู่แล้วค่ะ
ใช่ครับ
โอ้ คนดีๆแบบพวกคุณนี่ ผมว่ายังไงก็ต้องได้รับสิ่งดีๆตอบแทนแน่นอนเลยครับ
เราสองคนไม่ใช่แค่เป็นคนดีนะคะ ยังทำงานเก่งอีกด้วยค่ะ
อ๋อ ใช่ครับพวกผมอะทำงานเก่งนะครับ ขยันอดทน งานหนักแค่ไหนเนี่ยก็ไม่เคยบ่นเลยครับ
โหนี่พวกคุณมาสัมภาษณ์งานกันเหรอครับเนี่ย
อ่ะใช่ครับ เอ่อ มีอะไรแนะนำพวกเราหน่อยไหมครับ
ก็ ขอให้พวกคุณทำให้เต็มที่แล้วกันนะครับนี่ถ้าผมเป็นเจ้าของบริษัทเนี่ย ผมมั่นใจแล้วว่าผมจะรับพวกคุณสองคนเข้าทำงานแน่นอนนะ
<laughs> ผมก็อืมอยากจะร่วมงานกับ ที แอล ด้วยเหมือนกันครับผม
ยังไงพวกเราสองคนขอตัวไปสัมภาษณ์ก่อนนะคะ ใกล้ถึงเวลาแล้วค่ะ
อ๋อ
ครับ งั้นก็ เชิญเลยครับขอให้พวกคุณโชคดีกันนะครับ
อ๋อครับผมทานให้อร่อยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
คุณมิกกับคุณไบร์ทใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับ
คุณไบร์ทมาสมัครตำแหน่งไอที
ใช่ครับ
ส่วนคุณมิกมาสมัครตำแหน่งบัญชี
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวรอท่านประธานสักครู่นะคะ ท่านประธานจะมาสัมภาษณ์ด้วยตัวเองค่ะ
ท่านประธานมาสัมภาษณ์เองเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นคนอื่นมาสัมภาษณ์ขั้นตอนสุดท้ายท่านประธานก็ต้องมาสัมภาษณ์ด้วยตัวเองอยู่ดี ท่านประธานเขาอยากลัดขั้นตอนก็เลยจะมาสัมภาษณ์ด้วยตัวเองเลยค่ะ
เอ่อ <laughs> กี่วันถึงทราบผลล่ะครับ
ไม่เกินสามวันค่ะ เดี๋ยวฉันจะเป็นคนโทรแจ้งเอง แล้วนี่คุณสองคน จะรับน้ำอะไรหรือเปล่าคะ ชาหรือว่ากาแฟดี
ฉันขอเป็นน้ำเปล่าแล้วกันค่ะ
อ๋อของผมไม่เป็นไรครับ
ได้ค่ะ
ยังไงเราก็ได้
โอ๊ย นี่แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ยโอ๊ย
เอ้ยเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน ใจเย็นบี
คุณเป็นบ้าอะไรเนี่ยคุณไม่เห็นเลยไงมันทำน้ำหกใส่ฉันเนี่ย
ผมเห็นแต่คุณใจเย็นก่อน แล้วก็รีบขอโทษคุณตุ๊กตาเดี๋ยวนี้เลย
ขอโทษ พูดบ้าอะไรฮะ มันทำน้ำหกใส่ฉันฉันต้องขอโทษมันเนี่ยนะ
ใช่
ขอโทษเรื่องอะไร
ก็เรื่องที่คุณโวยวายไง มิก เชื่อผม
ขอโทษ
ไม่เอานะมิก ขอโทษดีๆ
ขอโทษค่ะ
คือ <laughs> คุณตุ๊กตาครับ ยังไงผมก็ต้องขอโทษคุณตุ๊กตาแทนแฟนผมด้วยนะครับ คือว่าช่วงนี้เรามีแต่เรื่องเครียดๆนะครับก็เลยทำให้ มิกอาจจะหงุดหงิดง่ายนิดนึงนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะคุณไบร์ท ฉันต่างหากล่ะคะที่ต้องขอโทษคุณมิกที่ทำน้ำหกใส่ งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
เชิญครับ
นี่คุณเป็นบ้าอะไรฮะไม่เห็นหรือไงว่ามันทำน้ำหกใส่ฉันนะ
คุณไม่คิดว่านี่คือบททดสอบเหรอ
บททดสอบ บททดสอบอะไร
เอ้า ก็บททดสอบที่จะรับพนักงานใหม่ไง บางทีเนี่ยคุณตุ๊กตาอยากจะรู้นิสัยที่แท้จริงของคุณก็ได้นะ หรือไม่ผมคิดว่า คุณตุ๊กตาเนี่ย อาจจะไม่ใช่พนักงานธรรมดาเผลอๆเนี่ย เป็นถึงผู้บริหารระดับสูงเลยนะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นแฟนเจ้าของบริษัทเลยก็ได้
ก็จริง ทางเดินมันก็ปกติจะสะดุดได้ไง
แหม ทีเนี้ยเชื่อผมยังล่ะ
โอ๊ยแล้วจะทำยังไงดีอะคุณเมื่อกี้ฉันโวยวายใส่เขาไปแล้วด้วยอะ
โอ้ย ไม่เป็นไรหรอก คุณก็ขอโทษไปแล้วนี่ เขาอาจจะไม่คิดเล็กคิดน้อยก็ได้
ขอเชิญคุณไบร์ทขึ้นข้างบนค่ะ
อ๋อได้ครับรอผมแป๊บนึง
เป็นยังไงบ้างอะคุณ
ไม่ค่อยถามอะไรเลยอะ ผมว่านะ คนที่สัมภาษณ์เนี่ยน่าจะเป็นยาม น่าจะรอให้ประธานตัวจริงมาสัมภาษณ์ โอ้ยคุณก็ไม่ต้องคิดมากเลยต่อไปตามสถานการณ์ ชิว
โอเค
ขอเชิญคุณมิกขึ้นข้างบนค่ะ
ได้ค่ะ
Fighting
ท่านประธานทำอะไรอะคะ ทำไมไม่ยอมเรียกแม่บ้านคะ
อ๋อ มันแค่เล็กน้อยครับ ผมทำเองได้สบาย
ค่ะ นี่คือคุณมิกค่ะ มาสัมภาษณ์ตำแหน่งบัญชี
อืม เชิญนั่งครับ
งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
เชิญครับ ดูข้อมูลหน่อยสิ เชิญแนะนำตัวเองได้เลยครับ
มิกค่ะ
เออชื่อจริงนามสกุลจริงครับ
ธิตาพรบุตรดา
ช่วยบอกประสบการณ์การทำงานที่ผ่านมาหน่อยครับ
ในแฟ้มก็มีประวัติบอกอยู่ไม่ใช่เหรอคะ
ครับมีครับ แต่ผมอยากฟังจากปากคุณเองนะครับ เพื่อรายละเอียดที่มันครบถ้วนกว่า
ก็ทำมาหลายที่อะค่ะ บางที่ก็หนึ่งปีบ้าง บางที่ก็หลายปี
เออ ช่วยลงรายละเอียดการทำงานหน่อยได้ไหมครับ
ก็บัญชีอะค่ะ บัญชีจะที่ไหนมันก็บัญชีเหมือนกันนั่นแหละค่ะ
แล้วทำไมถึงอยากเข้าทำงานที่นี่ครับ
ก็ใกล้บ้าน แล้วก็เงินเดือนสูงกว่าที่เก่า
อืม งั้นผมขอถามคำถามเพิ่มข้อหนึ่งนะครับ คุณคิดว่าตัวเองเนี่ยมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างครับ
โอ๊ย จะถามอะไรเยอะแยะเนี่ย เดี๋ยวท่านประธานตัวจริงก็ต้องมาสัมภาษณ์ฉันอีก
ประธานตัวจริงเหรอครับ คุณพูดถึงเรื่องอะไรครับ
ก็หมายความว่าเดี๋ยวท่านประธานตัวจริงก็ต้องเข้ามาสัมภาษณ์ฉันอีก แค่นี้มันเข้าใจยากตรงไหนฮะ
ก็ ผมนี่ไงครับ ประธานตัวจริงนั่งอยู่ตรงนี้
<laughs> ประธานตัวจริง ยามนะสิไม่ว่า ดูสารรูป
นี่
และอีกอย่างอะนะ ประธานตัวจริงที่ไหนเขาจะมากวาดห้องเองฮะ ตลก
ก็ประธานแบบผมเนี่ยแหละครับ กวาดห้องเองนี่มัน แปลกตรงไหนครับ
พอพอฉันขี้เกียจพูดแล้ว ท่านประธานจะมาสัมภาษณ์ฉันไหมถ้าไม่มาฉันจะได้กลับ
คุณ ก็ผมเนี่ยแหละครับ ประธานตัวจริง
ฉันนี่รู้ความจริงหมดแล้วยังจะมาโกหกฉันอีกเหรอ
ความจริงอะไรของคุณอีกเนี่ยฮะ
ก็ความจริงที่ว่าแกน่ะมันเป็นแค่ยาม ส่วนยามมันเขาเป็นเจ้าของบริษัทไง
เดี๋ยวนะครับ ผมว่า เราคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับ ถ้าคุณไม่อยากจะสัมภาษณ์ต่อเนี่ย ประตูอยู่นู่นเชิญครับ
ฉันไปแน่จะเสียเวลา
อ้าว เป็นไงบ้าง
ไม่มีอะไรหรอก กลับบ้านเถอะคุณ
อ่าโอเคโอเค
อ๋อ นี่สัมภาษณ์กันเสร็จแล้วเหรอครับ
ใช่ครับ
ผมว่านะพวกคุณต้องได้งานแน่ๆเลย
จริงเหรอคะ
จริงสิครับ ก็พวกคุณสองคนน่ะเป็นคนดี ถ้าผมเป็นประธานนะ ยังไงผมก็เลือกพวกคุณสองคน
โอ้ยถ้างั้นผมฝากด้วยนะครับ
ฝาก ฝากอะไรเหรอครับ
ก็ ฝากเรื่องงานไงครับ
งาน
ครับ
อ๋อ หมายถึงเรื่องโบกรถใช่ไหมครับ เรื่องนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับ ผมมาทำเต็มที่อยู่แล้ว
เอ่องั้นพวกเราขอตัวกลับก่อนนะครับ ผมว่ายังไง เราน่าจะได้ร่วมงานกันอีกยาวเลยครับ
อ๋อยินดีครับยังไงก็เชิญเลยครับ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
เฮ้ย หมีคุณตุ๊กตาโทรมาแล้ว
รับรับรับ
สวัสดีครับคุณตุ๊กตา เอ่อ ผลสัมภาษณ์เป็นไงบ้างครับ ฮะ ไม่ผ่านเหรอครับ ทั้งคู่เลยเหรอครับ เอ่อ เอ่อท่านประธานให้เหตุผลไหมครับว่าไม่ผ่านเพราะอะไรอะครับ อ๋อท่านไม่ได้บอกไว้ใช่ไหมครับ อ๋อครับครับ ครับขอบคุณมากครับคุณตุ๊กตา
อะไรอ่ะนี่สรุปว่าเราสองคนไม่ผ่านสัมภาษณ์งานเหรอ
ใช่
ได้ไงอ่ะ ไหนท่านประธานเป็นคนบอกเองว่าเราได้งานแน่
ก็นั่นน่ะดิ เอางี้ไหม เข้าไปถามด้วยตัวเองเลยดีกว่า
ๆไปเลย นี่คุณทำไมพวกฉันสองคนถึงไม่ผ่านการสัมภาษณ์ฮะ
อ่ะอ่ะฮะ นี่พวกคุณพูดเรื่องอะไรกันครับ
ก็เรื่องที่สัมภาษณ์งานไงไหนท่านประธานบอกว่าเราสองคนได้งานแน่ๆ
นี่ท่านประธานพูดแบบนั้นเหรอครับ
ใช่
เออ ผมก็ไม่รู้นะครับ ถ้างั้นพวกคุณน่าจะต้องไปถามท่านประธานเอาเองนะครับ
อ้าว ก็คุณไม่ใช่เหรอที่เป็นท่านประธานอะ
ผม ไม่ใช่ครับ ผมเป็นยาม
เป็นยาม
ใช่ครับ
จะเป็นไปได้ไงอ่ะก็วันนั้นฉันแอบได้ยินคุณคุยโทรศัพท์เรื่องเงิน สามสี่ ล้านยามบ้าอะไรจะมีเงินเยอะขนาดนั้นฮะ
สามสี่ล้าน สามสี่ล้าน อ๋อ นี่พวกคุณเข้าใจผิดแล้ว ก็เมื่อวานเนี่ย ลูกพี่ผมอะโทรมาถามว่าผมเฝ้าร้านไหวกี่ล้านผมก็เลยตอบไปว่าสามล้านอ่ะผมเฝ้าได้สบายสบายสี่ล้านผมก็ยังไหวผมพูดถึงร้านค้าครับไม่ใช่เงินสามสี่ล้านผมไม่มีเยอะขนาดนั้นหรอก
อ้าวแล้วแล้ว ทำไม ทำไมตอนเห็นเราสองคนต้องตกใจด้วยอะครับ
ไม่ตกใจได้ไงล่ะครับก็ที่นี่เนี่ยเขาไม่ให้ผมรับงานนอก อยู่ๆผมหันไปเห็นพวกคุณผมก็ตกใจนึกว่าพนักงานบริษัทเข้ามานะสิครับ
เดี๋ยวนะปอ นี่นายแอบรับงานนอกเหรอ
ผมขอโทษครับท่านประธานคือช่วงนี้รายจ่ายผมเยอะครับผมหมุนเงินไม่พอจริงๆ
เฮ้ยนายนี่มันจริงๆเลย แล้ว นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย นี่มันคนที่เข้าสัมภาษณ์เมื่อวันก่อนเนี่ย
อ๋อ คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอยู่ๆเขาก็มาโวยวายแล้วก็หาว่าผมเป็นประธาน
เดี๋ยวนะ นี่คุณคิดว่ารปภบริษัทผมเป็นประธาน แล้วคิดว่าประธานตัวจริงของผมเป็นรปภ อ๋อ ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมคุณถึงสัมภาษณ์กับผมห้วนๆแบบนั้น แล้ว อะไรทำให้คุณคิดแบบนั้น
ก็ ผมผมดูในละครคุณธรรมไงครับ ประธานบริษัทอ่ะชอบปลอมตัวเป็นรปภเพื่อลองใจคนที่มาสัมภาษณ์งานนะครับ
แล้วอีกอย่างรูปร่างหน้าตาของคุณก็ ไม่ค่อยเหมาะจะเป็นประธานบริษัทเท่าไหร่อะค่ะ
นี่พวกคุณตัดสินคนจากภายนอกเหรอครับ
เออ เออคือผมขอโทษนะครับ เออพวกเราผิดไปแล้วครับให้โอกาสพวกผมอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับ
ถึงคุณจะขอโทษผมก็เถอะ แต่ผมเสียใจด้วยนะครับ ผมได้คนละ แล้วผมขอเตือนอะไรพวกคุณไว้อย่างนะ ไม่ว่าพวกคุณจะไปที่ไหนกันนะ อย่าตัดสินคนจากภายนอกอีก อย่าไปเที่ยวบอกใครต่อใครเขาว่าหน้าตาเขาไม่เหมาะกับอย่างงู้นอย่างนี้ แล้วก็ไอ้เรื่องละครที่คุณดูเนี่ย มาสร้างมาเพื่อความบันเทิงแค่นั้นแหละครับ อย่าไปเชื่อมาก
ครับ
นี่ปอเดี๋ยวไปขยับรถให้หน่อยมีรถจอดขวางอยู่ฉันจะออกไปข้างนอก
อ๋อได้ครับสักครู่นะครับท่านประธาน
เอ้า
เป็นไงล่ะทีนี้ ยามเป็นประธานบริษัท ประธานบริษัทเป็นยาม ฉันบอกแล้วว่าอย่าดูละครเยอะ
เอ้า
อดได้งานเลยทีเนี้ย
จะมาโทษผมคนเดียวได้ยังไงคุณเองก็เออออตามผมเหมือนกันแหละ
เออคือว่า
มีอะไร นี่อย่าบอกนะว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นแผนจริงๆแล้วแกเป็นประธานบริษัท
ไม่ใช่ครับ คือผมแค่จะถามว่าวันนี้ไม่ได้ซื้อของกินมาฝากผมแล้วครับ
ซื้อบ้าอะไร คนยิ่งหงุดหงิดอยู่ ปี้
เสียเวลาใช่ไหม
และสำหรับใครที่ดูและชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอติดตามความสนุกได้ในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ